ออกไปเลยนะ เอาไปออกไปเลย ลูกชายฉันเนี่ยตาต่ำจริงๆเลยคว้าอะไรไม่คว้าเสือกคว้าต่างได้อย่างแกมาเป็นเมียถึงว่าบัตรประชาชนสักใบแกก็ไม่เคยมี
ดีนะคะแม่ที่อายรู้อ่ะอายก็เลยกระชากหน้ากากมันออกมาไง
แกตั้งใจจะมาเกาะลูกชายฉันใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่นะคะ หนูกับบาสอะรักกันจริงๆ แค่
แค่ไม่กล้าบอกว่าแกไม่ใช่คนไทยใช่ไหมล่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ แม่ทำอะไรมนอ่ะทำไมมนมีสภาพแบบนี้อาย คุณมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
ออกมาไกลๆเลยนะ แกเอาผู้หญิงอย่างนี้มาทำเมียได้ไงฮะ
อีนี่มันเป็นต่างด้าวค่ะบาส อายเป็นคนจับมันได้ค่าหนังคาเขาเลยค่ะบาสมันตั้งใจจะมาจับคุณ
คุณรู้ได้ไง ไหนน่ะหลักฐาน อย่ามากล่าวหาเมียผมดีกว่า
คุณอยากได้หลักฐานเหรอ นี่ไง ดูให้เต็มตาเลย วันนี้แหละอีมนฉันจะเฉดหัวแกออกจากชีวิตบาส บุคคลต่างด้าวที่เกิดในประเทศไทยงั้นเหรอ
เป็นไงบ้างลูก เอ๊ะใบอะไรอ่ะขอแม่ดูหน่อย มันไม่ใช่คนไทยเหรอไปอายวันนี้แม่จะไล่มันออกจากบ้านเลยแล้วแม่จะให้อายเป็นลูกสะใภ้แทนมันไปอาย
จริงเหรอครับคุณ
บาสฟังมนก่อนนะมนไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังอะ
นี่ตลอด2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมนไม่คิดจะบอกบ้านเลยเหรอ
ก็แกมันโง่ไง เวลาจะจีบผู้หญิงทั้งทีอ่ะ แม่บอกให้ดูชาติตระกูลก่อน
ดูการแต่งตัวของมันสิคะแม่ เสลอทำสีผมทูโทนไม่เข้ากับเบ้าหน้าเลยอีมันหน้าเอ้ยแค่นี้ก็ดูรู้แล้วค่ะแม่ว่าไม่ใช่คนไทย
พ่อแม่ของแกคงหวังสินสอดไว้เยอะแล้วสินะ แต่เสียใจด้วยนะ ค่าตัวของแกมันราคาถูกไปแกออกไปจากบ้านฉันได้ละ
ทำไมพวกคุณถึงดูถูกคนต่างถิ่นแบบนี้ล่ะ มารยาทในสังคมของคนไทยมันไม่มีเลยหรือไงที่คนแบบพวกฉันมาทำงานที่นี่ได้อะก็ไม่ใช่เพราะคนไทยหรอกที่ขี้เกียจอะ
แล้วมันยังไง คนแบบพวกแกก็ทำได้แค่แบกกระสอบทรายแล้วก็ไล่จับผู้ชายแบบนี้แหละ
มันจะดูถูกมากเกินไปแล้วนะผู้หญิงอย่างแกมดีนักไง
นี่แก
พอได้แล้ว ทั้งแม่ทั้งอายนั่นแหละทำไมแม่ต้องเหยียดสัญชาติกันด้วยอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะ
นี่แกจะปกป้องมันทำไม แม่กับอายอ่ะอุตส่าห์จะเอามันออกจากชีวิตแก
เอ๊ะแม่ หรือว่ามันจะเล่นของใส่บาสคะแม่ไอ้พวกเนี้ยมันชอบเล่นของซะด้วยค่ะ
ไม่มีใครเล่นของทั้งนั้นเลยครับ มนเขาดูแลผมดีมาตลอด คุณก็ด้วยอาย ผมบอกกี่ครั้งแล้วผมมีเมียอยู่แล้วอะแล้วคุณจะมายุ่งกับผมอีกทำไม
แต่ว่าบาสคะบาสจะเอาอีนี่มาทำเมียไม่ได้นะคะ
ใช่มันหลอกแกมาถึงขนาดนี้แกยังคบกับมันอีกเหรอฮะ
ผมรู้มานานแล้วครับ ว่ามนไม่ใช่คนไทย
คุณรู้ได้ยังไงอะ
ช่างเถอะมน ต่อให้มนเป็นยังไงอะบาสไม่สนหรอก บาสรักมนไง มนไม่ต้องกลัวนะ บาสไม่ทิ้งมนแน่นอน
แล้วแม่ล่ะ แกไม่เห็นหัวแม่เลยเหรอ
ตาต่ำ คุณมันเป็นลูกอกตัญญูไม่เลือกแม่ตัวเอง
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ แต่ผมเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับมน ผมไม่แคร์หรอกนะครับ ว่ามนจะเป็นยังไง แต่ถ้าเขาจิตใจดีอ่ะ ผมคิดว่าผมเลือกถูกแล้วล่ะครับ
เลือกถูกแล้วใช่ไหม งั้นแกกับฉันตัดแม่ตัดลูกกัน ถ้าแกไม่เชื่อฉันนะ จะไปตายโหงตายหาที่ไหนก็ไปเลย ไป
บาสคะ คุณเลิกแม่คุณเถอะ ฉันไม่อยากทำให้ครอบครัวใครแตกแยกแบบนี้
กลับประเทศของแกไปเลยนะ อยู่ที่นี่ก็เป็นขี้ข้าคนอื่น กลับไป กลับไปเลย ไปซะได้ก็ดี บาสเดี๋ยวไอจะทำให้บาสอะลืมอีนั่นเอง
ไม่ต้องมายุ่งกับผม
โอ๊ย
คุณมันผู้หญิงสถุนชั้นต่ำ ไม่ต่างอะไรจากองค์เงินตัวทองหรอก บ้านนี้ไม่ต้อนรับคุณ
เอ้า บาส คุณแม่คะ คุณแม่ช่วย
ไม่ช่วยอะไรไม่ได้หรอก แกมาทางไหนก็กลับทางนั้นเลยไป แม่ไม่ขอยุ่งเรื่องนี้ดีกว่า เดี๋ยวโดนบาสหักเงินเดือน
อ้ายอีป้าในบอกจะให้ฉันเป็นลูกสะใภ้ไง ไปหาคนอื่นต่อดีกว่าวะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ